สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ วันนี้จะนำเสนอเมนูผัดกะเพราทะเลนะครับ แต่จานนี้เป็นกับนะครับไม่ใช่ราดข้าวนะครับ กระเทียมกับพริกสดครับเอาลงมาผัด ผัดให้หอมก่อนนะครับ ใส่น้ำลงไปนิดนึงครับ อ่าผัดให้ออกมาน้ำขลุกขลิกนะครับ นี่ครับ ซอสตัวนี้ใช้ง่ายมากเลยครับ นี่ ถ้าเป็น ผัดเป็นกับแบบนี้นะครับผมก็จะใส่สองช้อนนะครับ เอาใส่ลงไปครับสองช้อนครับ ง่ายๆเลยครับทำง่ายๆเลยแล้วสีสันน่าทานมากครับผม ตามด้วยผัดใบกะเพรานะครับ ถ้าเป็นผัดกะเพราทะเลนะครับผมจะทำน้ำขลุกขลิกนิดนึงนะครับแต่ถ้าเป็นผัดกะเพราหมูผัดกะเพราเนื้อนะครับผมจะผัดแบบแห้งนะครับ อ่าแล้วก็เพิ่มพริกไทยครับ เสร็จเรียบร้อยครับลงจานเลยครับ นี่ เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วครับนี่แหละผัดกะเพราทะเลดู